สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อาหารเสริมเมียงมดแดงพี่น้องเอ้ย เมียงมดแดง โอ้โห อาหารเสริม หลายหลาย นี่ โอ้ไม่มีบอลไม่มีแนวตั้ง แนวตั้งอยู่ไหนวะโอ้หาแนวตั้งไม่เห็นแล้วบัดนี้ เออโอ้ย อ่ะวางบนขันเนี่ยอ่ะเออ โอ้ยเมียงมดแดงร้อนร้อนอ่ะขออนุญาตถอดเสื้อใช่ไหม เออพาดบาไว้มันก็ปะนั่นแหละ คันที่ถอดเลยเขาจะหาว่าไม่สุภาพเออแต่ไม่เป็นไรเราเป็นกันเองหรอกนะ คนโคราชบ้านเอง โอ้มันต้องมียอดจิกแม่เนาะเมียงมดแดงน่ะต้องมียอดจิกเนี่ย โอ้ย ไข่แม่เป้งเจ๊เอ้ย อือหือ อร่อย ดึงหูก็ไม่ออก หากินได้ง่ายๆแค่ไหนหรอกเมียงมดแดงน่ะ ขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแยงไข่มดแดงไม่อยากเพลงก็ร้องแหละ อือหือ อืม มันมีอะไรเมียด ก็ถั่ว รสชาติจัดจ้าน จวดเลย อือหือ เมี่ยงมดแดง บ่ค่อยเผ็ดนะอืม อืม เรามันสายจวดจี๊ดจ๊าด พี่น้อง อือหือ อือหือ เอาอีกสายจวดจี๊ดจ๊าด อือหือ อืม รอพริกทีละเม็ดครึ่งเม็ดหมดแล้ว พี่น้อง เมียงมดแดง อืม อืม เผ็ดตามที่พี่น้องเลย ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยหรอก เผ็ดๆนี่แหละแมงวะ มันต้องยอดกระโดน ยอดจิกพี่น้องเอ้ย เมียงมดแดงเนี่ย เมนูคนอีสาน บ้านเรา ใส่คำใหญ่เลยเอา โอ้โหเผ็ดพี่น้องเผ็ด อืม ยังย่อยเลย เมี่ยงมดแดง กินยำไหนโอ้ยแซ่บยำนั่น บางคนก็บอกว่าอร่อยเหลือหลาย ไม่เหลือแล้วถ้าอร่อย อืม อืมอร่อย อืม จวดจัดเลย คำสุดท้ายแถม อือหือ อืม สำเนียงพี่น้อง หมดแล้วอืม อร่อย อืมเมี่ยงมดแดง อาหารพื้นบ้านคนอีสานบ้านเรานะพี่น้อง อร่อยอร่อยกินยามไหนก็อร่อยยามนั้นแหละ